สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมเพชรหัวหิน ปอเพชรไข่แก้ว วันนี้มาต่อยกับอิทธิพลวอยืนยงครับวันนี้จะมาชนะแน่นอนครับ วันนี้ฟิตเต็มร้อยครับ แล้วเจอกัน เอส วัน ลุมพินีครับ
เย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ ซ้อมมาดีครับ น่าจะชนะได้ครับ มั่นใจเต็มที่ เย็นนี้เจอกันที่ เอส วัน ครับ
ครับผมเสกสิทธิ์ ทอแสงเทียนน้อยครับวันนี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ ชกกับภูทอกตอสุรัตน์ เคยชนะมาแล้วครั้งครั้งที่แล้วครับเอาวันนี้มาแทนก็เต็มที่ครับ ก็วันนี้ชนะแน่นอนก็วันนี้มาเชียร์ผมที่ ศึก เอส วัน ครับที่ลุมพินีครับผมเต็มที่ครับ
สวัสดีครับ ผมกิตติเดช ต่อสุรัตน์หรือภูทอกต่อสุรัตน์ครับ ไฟต์ที่แล้วถึงผมจะแพ้คะแนน เพราะผมไปคิดช้าทำช้ายกสุดท้ายครับ แต่ไฟต์นี้ผมเตรียมแผนมาดีครับ ผมจะชิงอาวุธออกก่อนครับ ชัยชนะแน่นอนครับกับบึงกาฬครับ วันนี้ที่ลุมพินีศึก เอส วัน ครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรประลัดพี่เกมยิมครับ หรือว่าสิทธิ์แม็กครับ ซ้อมมาหนึ่งอาทิตย์ครับเอ้ยซ้อมมา สามอาทิตย์ครับ แล้วมาเก็บตัวอยู่ที่ค่ายเดชรัต หนึ่งอาทิตย์ครับ วันนี้ผม มาเต็มที่ครับ จะมาชัยชนะกับ ทุ่งสงให้ได้ครับ เย็นนี้เจอกันครับศึก เอส วัน ครับ
สวัสดีครับ ผมฟ้าลั่นปอเพชรไข่แก้วครับ เมื่อเช้าผมมาเกิน ร้อยเจ็ดจุดสี่ครับลดไปจุดสี่ครับ แล้วก็เย็นนี้เจอกับเพชร เพชรพันล้าน มวยฝีมือครับ ก็ผมก็จะต่อยตามสไตล์ครับเตะขาต่อยหมัดครับ แล้วก็เย็นนี้ฝาก แฟนมวย มาเชียร์ศึก เอส วัน ด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะ เอาชนะกับค่ายกลับบ้านให้ได้ครับ
วันนี้ผมต่อยคู่เอกศึก เอส วัน ต่อยกับประกายเพชร ผมชื่อยอดขุนทัพครับ ผมวันนี้มาเต็มร้อยแน่นอนครับ ผมจะไม่ทำให้เสียหน้าครับ สุดยอดครับช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมประกายเพชร ที่ติดสมุยครับผมก็มวยต่างสิ่งต่างสาย มาวันนี้ก็ก็เตรียมตัวมาดีครับ น้ำหนักก็มาพอดีครับ วันนี้น่าจะเอาชนะ กลับมากับค่ายครับ
ครับผมสิงห์ใหญ่สกุลวงศ์ครับจากสปปลาวครับ วันนี้ผมน้ำหนักมาถึงมาร้อยสามสิบห้าจุดสองครับ ลดไป จุดสองครับเจอกับเจนรบสุจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับเป็นมวยเข่า ผมก็จะ ต่อยตามสไตล์ของผมนะครับเตะขาต่อยหมัด และเข้าล็อกตีครับ วันนี้ก็จะเอา ชัยชนะกลับบ้านให้ได้และกลับค่ายได้ครับ แล้วก็ฝากพี่น้องชาวลาวและก็ ชาวไทยช่วยเชียร์ ช่วยมา เชียร์เป็นกำลังใจให้กับศึก เอส วัน ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมเจนรบสุจีหมี่เกี๊ยววันนี้ผมจะอาวุธอาวุธเข่ามาสู้กับสิงห์ใหญ่ วันนี้ติดตามผมได้ที่ เวทีมวยลุมพินี ศึก เอส วัน